โครงการ Tech Scoop Academy เป็นโครงการที่ มีวัตถุประสงค์ที่จะต้องการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่จบมาไม่ตรงสาย ไอ ที นะครับ ได้มีโอกาสในการเข้ามาร่วมงานแล้วก็ทำงานทางด้าน ไอ ที ทางบริษัทเนี่ยต้องการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ เพื่อทำให้มีการจ้างงานทางด้าน ไอ ที การที่เราสร้างบุคลากรทางด้าน ไอ ที ให้มีจำนวนมากขึ้นได้นะครับ ก็ทำให้ อุตสาหกรรมทางด้าน ไอ ที แล้วก็การพัฒนาประเทศเนี่ยสามารถเจริญก้าวหน้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์เริ่มต้นของโครงการ Tech Scoop Academy สำหรับโครงการ Tech Scoop Academy รุ่นที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเราเปิดไปแล้ว แล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ก็เสร็จสิ้นโครงการเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถจบการศึกษาได้นะครับ แล้วก็ได้เข้ามา ร่วมเป็นพนักงานของบริษัท G-Able เนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นอัตราที่สูงมากนะครับ น้องๆที่เข้ามาร่วมโครงการของเราเนี่ยก็สามารถ เรียนจนกระทั่งจนจบหลักสูตรได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ รู้สึกยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ประทับใจในความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจของน้องๆทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะน้องๆกลุ่มที่ไม่ได้จบมาตรงกับสาย ไอ ที นะครับ น้องกลุ่มนี้เนี่ยมีความพยายามมากเป็นพิเศษ ประทับใจในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ของน้องๆทุกๆคนที่อยู่ในโครงการนะครับ ทุกคนก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ประทับใจในในการที่น้องๆเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับ หน่วยงานต่างๆ แล้วก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับนะ จนกระทั่งสิ้นสุดโครงการได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจในโครงการ Tech Scoop Academy รุ่นที่หนึ่งนี้นะครับ
ค่ะ รู้จักโครงการ Tech Scoop มาจากประชาสัมพันธ์ของไลน์กลุ่มคณะค่ะ พี่ฝ่ายการศึกษาของคณะเป็นคนส่งเข้ามาค่ะ
ผมเคยติดตามเพจของ G-Able Career มาก่อน แล้วทีนี้ผมเห็นตัวของโครงการ Tech Scoop Academy อะครับ ปี สี่ เป็นช่วงที่ผมมีเรียนน้อย แล้วก็มีตัวการทำโปรเจกต์ด้วย ผมเลยสนใจโครงการนี้ครับ ก็เลยสมัครมา เพราะว่าจะได้เป็นการที่เหมือน หลังจากที่ผมจบเรียนปี สี่ ไปอ่ะผมจะต้องสมัครการทำงานแล้ว ผมก็เลยมองว่าการที่เราจะได้ปูพื้นฐานทางด้าน Developer อะครับก็น่าจะดีถ้าได้ปูพื้นฐานตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้น จะได้นำไปต่อยอดในการทำงานในอนาคตได้ครับ
ตัวผมเองนั้นจบมาจากตัวของคณะวรรณศาสตร์นะครับผมแล้วก็อยากเปลี่ยนสายมาเป็นตัวของการทำงานเป็น Developer ครับผมเจอโพสต์ที่ประกาศรับสมัครตัวของโครงการ Tech Scoop ที่จบไม่ตรงสายก็สามารถมาสมัครได้ครับผม
สำหรับสิ่งที่ได้รับจากโครงการ Tech Scoop นะคะ ก็คือได้เรียนเนื้อหาของการพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือภาษาที่ใช้ก็จะเป็น Java แล้วก็ TypeScript ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็มีพวกตัว framework ที่ใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยก็คือ Spring Boot กับ Angular ค่ะ นอกจากนั้นแล้วพอเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำ Demo Project ค่ะ เพื่อที่จะ pitching เลือกทีมเข้าที่จะฝึกงานค่ะ หลังจากที่ฝึกงานจบโครงการ Tech Scoop เนี่ยในทุกๆเดือนเนี่ยเราจะได้ค่าตอบแทนด้วยค่ะ ความท้าทายที่เจอนะคะก็คือเหมือนการลงทีมครั้งแรกค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์ในการลงทีมครั้งแรกเลยเลยรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย แต่ว่าก็ด้วยความที่เพื่อนๆพี่ๆโครงการทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ ก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ก้าวข้ามผ่านไปได้ค่ะ
ตัวโครงการเนี่ยครับผมมีการฝึกสอนทางด้านตัวของทฤษฎีครับผมอย่างผมเป็นคนที่ย้ายสายมาครับผมก็เวลาเรียนรู้ด้วยตัวเองก็จะมีความการเรียนรู้ที่สเปะสปะค่อนข้างเยอะครับผมแต่ตัวของโครงการเนี่ยครับจะมีการปูพื้นฐานทางด้านทฤษฎีมาให้ค่อนข้างดีเลยครับผมแล้วก็มีการให้เราฝึกลองปฏิบัติลองเขียนโค้ดมีการทำความทำแบบทดสอบให้เราทดสอบความมั่นใจของตัวเองนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ครับผมก็ยังมีตัวของค่าตอบแทนที่ได้รายเดือนด้วยครับผม
ครับก็ตั้งแต่เข้ามาในโครงการนี้ครับก็เหมือนได้เป็นการปูพื้นฐานในด้านของการเขียนโปรแกรมครับโดยภาษาที่ได้ใช้เนี่ยก็จะเป็นภาษา Java แล้วก็ TypeScript ครับส่วนของ Backend เนี่ยก็เลือกใช้เป็น Framework Spring Boot ครับแล้วก็ตัวของ Frontend เนี่ยใช้เป็น Angular ครับแล้วก็ได้มีฝึกเกี่ยวกับทางด้านของ เอส คิว แอล อีกด้วยครับผมแล้วยังมีการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Soft Skill ครับที่พี่ๆเนี่ยจะมีคลาสของ Soft Skill มาให้ได้เรียนครับ
สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจ งานในสายงาน ไอ ที บริษัท G-Able ค่ะ ก็เปิดโครงการดีๆ อย่าง Tech Scoop นะคะ ให้ติดตามประชาสัมพันธ์ในรุ่นถัดไป ถ้าสนใจอยากจะร่วมงานกับบริษัทที่มีชื่อเสียง แล้วก็มี คุณภาพงานที่ดีได้ลงมือได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรมจริงๆ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้ค่ะ
สำหรับเด็กที่จบไม่ตรงสายด้วยกันนะครับผมก็แนะนำให้มาสมัครตัวของ Tech Scoop ของ G-Able ด้วยกันนะครับผมมีการเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆเลยครับผม
ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับในการทำงานได้ประสบการณ์ทำงานจริงได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่ใจดีแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราในการทำงานแล้วมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกๆคนนะครับให้เข้ามาร่วมโครงการ Tech Scoop Academy ในรุ่นต่อๆไปนะครับซึ่งเราจะเปิดทุกๆสี่เดือนนะครับก็คอยติดตามจากช่องทางการสื่อสารต่างๆของบริษัท G-Able นะครับเนื้อหาของโครงการในแต่ละในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับก็ขอให้น้องๆคอยติดตามกันดูแล้วกันนะครับว่าทางบริษัท G-Able ของเราเนี่ยจะเปิด Tech Scoop Academy ในรุ่นต่อๆไปเนี่ยในด้วยเนื้อหาโครงการอะไรแต่แน่นอนครับเป็นเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความสนใจแล้วก็ตลาดนะครับตลาดแรงงานกำลังต้องการอย่างแน่นอนครับแล้วมาพัฒนาทักษะเติมเต็มพื้นฐานสร้างอิสระทางความคิดผ่านการเรียนรู้จากการทำงานจริงไปกับโครงการ Tech Scoop Academy กันนะครับ